สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องรางนะคะปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ ก็จะเป็นเนื้องานะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อพิเศษนะคะ ท่านใดที่ชอบความหายากนะคะ ยุคเก่าๆ ก็เนื้องาของท่านนะคะ นี่สวยมากๆค่ะ ก็จะเป็นตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ ตอนนี้ได้มาหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ ที่ร้านจะมีแบ่งปันแค่หนึ่งชิ้นค่ะ ก็จะเป็นปลัดขิกเนื้องาของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ อักขระรอยจารนะคะ ชัดมากค่ะ นี่นะคะ ทางร้านรับประกันแท้ค่ะ พี่ๆท่านใดมองหาเครื่องรางที่เป็นของทนสิทธิ์นะคะ ตอนนี้ก็หายากมากๆค่ะ ก็ปลัดขิกปลัดขิกงาตัวนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ นี่นะคะ แล้วถ้าท่านใดอยากได้โยนีนะคะ ไว้ใช้คู่กัน แอดมินก็เหลือโยนีนะคะ อยู่ที่ร้านหนึ่งตัวเช่นเดียวกันนะคะ เป็นโยนีเนื้อเดียวกันค่ะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโยนีเนื้องานะคะ นี่ค่ะ เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ โยนีนะคะจะเป็นเครื่องรางที่สร้างน้อยกว่าปลัดขิกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เกี่ยวกับเสน่ห์นะคะ เสน่ห์เมตตามหานิยม ก็นิยมใช้ภาวนาคู่กันกับปลัดขิกนะคะ เสริมพุทธคุณกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ คู่นี้นะคะสวยมากค่ะ นี่ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่อย่างละชิ้นนะคะที่ร้าน ถ้าท่านใดสนใจเช่าบูชาค่ะ สามารถสอบถามแอดมินได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง นะคะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องรางของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจเช่าบูชาสามารถสอบถามได้ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ